อ่ามาหอดแล้วบ่เดียบมามามาน้องมามาเชิญครับเชิญครับเชิญครับมาผู้จัดการมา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 เชิญนั่งก่อนเชิญนั่งก่อนเออ กดใส่โค้งสวยงามเลยน้องๆเนาะ
เออครับขอบคุณที่เปิดโต๊ะเจรจามื้อนี้นะครับเนาะอ่าน้องอ่าก็ขอเป็น rotation คือเก่าล่ะครับโค้ชครับผม <laughs> แต่ว่าขอเพิ่มค่าแรงค่าเหนื่อยให้น้องมันอีกจักหน่อยพอได้ซื้อข้าวซื้อน้ำกินไหมครับผม
แน่นอนอยู่แล้วนะขอสัญญาเพิ่มมาอีกสามปีร่วมเป็นห้า
โค้ชว่าจะได้สิบปีสามปีไก่พลรถครับผมสิเรียนอยู่นี่ละอืม
กานาโชแสดงความภักดีชัดเจนครับเรื่องเบาเรื่องค่าแรงค่าเมื่อยหรอครับโค้ชครับผมจังได้ก็ได้ครับโค้ชค่าตรงผมน้ำเนี่ยก็ได้ครับมันสิได้หวานจ้วยครับผมไม่ได้คู่โค้ชนะครับมีทีมยักษ์ไงเสนอเขามาหลายแต่ว่าผมบ่อยากเบ้าหลายใหญ่ห่างครับ <laughs> เฝ้าเสนอมาหลดครับผม
อ่าไอ้ครับอย่าบอกจังสันบัดาเพิ่นบ่ต่อสัญญาผมบ่ได้เรียนเนื้อเห็นเห็นต่อนี่
อ่าบ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
ผมบ่ไปใส่ทั้งนั้นละสิเรียนให้แม่นอยู่โคตรแตกนี่นะครับอืม
โอ้ยนอกจากแม่งโมโหจักอหย่างเนาะเทคนิคการเจรจาแม่โซ่เออเดฟน้องโค้ชครับว่ามาเลยครับเสียเท่าไหร่ครับ
อ้าวก็ว่าสิเพิ่มให้เป็นแสนพูละไปหนึ่งแสนห้าหมื่นปอนด์ต่อสัปดาห์พูละเนาะแต่ว่าสิขอตัดค่าตรงผู้จัดการออกเลยให้บักเดฟไปเลี้ยงเขาแทนได้บ่
เออก็บ่เป็นหยังครับว่าจะน้องผมได้ครับ <laughs> ผมก็พอใจเบิดนั่นล่ะครับแม่ง่ายหน่อยเดียวตัดของกูออกเสย <laughs> อันโค้ชจ้ะครับได้ๆก็บ่ได้ค่าตรงแล้วขอกินข้าวน้ำก่อนได้บ่ครับ <laughs> ผมขอสั่งอาหารเลยได้บ่ครับ <laughs> เอ่อผมบ่ไหวแล้วครับมันนี่ก็กายย่ามเพี้ยนแล้วนะครับท้องห้องจวกจวกอยู่ครับผม
บ่มีปัญหาสั่งได้เต็มที่นะครับ <laughs> ไปไปไปทั้งหนาพอแล้วเพิ่นเตรียมไว้ให้แล้ว <laughs> บ่ว่าสิเป็นข้าวเจ้าข้าวเหนียวเลือกเอารส
ขอบคุณเลยครับโค้ชครับผมเอ่อฝากน้องเนี่ยนะครับ
โอเคน้องอ่าขยันซ้อมเด้อครับผม